สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาพบกับพี่คริสซี่นะคะ วันนี้พี่คริสซี่นะก็จะมีความรู้นะคะเรื่องเอลนิโญลานีญานะคะมาฝากทุกคนนะซึ่งเอลนิโญเนี่ยนะคะมาจากรากศัพท์นะคะภาษาสเปนนะคะอันนี้ก็จะแปลว่าเด็กผู้ชายนะคะส่วนลานีญานะคะก็มาจากรากศัพท์ภาษาสเปนเหมือนกันนะคะอันนี้ก็แปลว่าเด็กผู้หญิงค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ สภาวะเอลนิโญเนี่ยนะคะมันเกิดจากกระแสลมตะวันออกค่ะซึ่งเรื่องกระแสลมเนี่ยเดี๋ยวพี่คริสซี่เนี่ยจะไปอธิบายในอีกคลิปหนึ่งนะคะ ซึ่งเอลนิโญนะคะก็เกิดขึ้นจากการที่กระแสลมตะวันออกเนี่ยอ่อนกำลังลงนะคะอ่อนกำลังลมก็จึงทำให้กระแสลมเนี่ยเปลี่ยนทิศทางนะคะจากที่พัดจากประเทศอินโดนีเซียออสเตรเลียตอนเหนือนะคะไปยังทิศตะวันออกนะคะแล้วก็ยกตัวขึ้นที่ชายฝั่งอเมริกาใต้นะคะซึ่งจะทำให้เกิดฝนตกหนักและแผ่นดินถล่มในประเทศเปรูนะคะแล้วก็ประเทศเอกวาดอร์นะคะซึ่งกระแสลมเนี่ยจะพัดนะคะกระแสน้ำอุ่นจากผิวมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะไปกองรวมกันที่บริเวณชายฝั่งประเทศเปรูนะคะทำให้นะคะกระแสน้ำเย็นใต้มหาสมุทรเนี่ยไม่สามารถยกตัวขึ้นมาได้นะคะบริเวณชายฝั่งจึงขาดธาตุอาหารสำหรับปลาและนกทะเลนะคะทำให้ชาวเปรูเนี่ยขาดรายได้นะคะซึ่งเอลนิโญนะคะจะทำให้ฝนตกหนักนะคะในตอนเหนือของทวีปอเมริกาใต้นะคะ แต่จะทำให้เกิดความแห้งแล้งนะคะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และออสเตรเลียตอนเหนือนะคะแล้วก็จะเกิดไฟป่ารุนแรงในประเทศอินโดนีเซียนะคะ เอลนิโญเนี่ยนะคะมักจะเกิดขึ้นในช่วงเทศกาลคริสต์มาสค่ะแต่ว่าในการเกิดสภาวะเอลนิโญเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นทุกปีนะคะมันจะเกิดขึ้นเป็นบางปีนะคะซึ่งช่วงระยะเวลาที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ประมาณ2เดือนนะคะ2เดือนหรือว่ามาก ส่วนสภาวะลานีญาเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นปรากฏการณ์นะคะที่มีลักษณะเนี่ยตรงกันข้ามกับเอลนิโญนะคะโดยนะคะสภาวะลานีญาเนี่ยนะคะมันจะเกิดขึ้นเมื่อกระแสลมตะวันออกนะคะมีกำลังแรงนะคะทำให้ระดับน้ำทะเลบริเวณนะคะซีกโลกตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยสูงขึ้นนะคะลมสินค้าก็ยกตัวขึ้นนะคะทำให้ประเทศอินโดนีเซียนะคะเกิดฝนตกหนักค่ะแต่ที่บริเวณชายฝั่งประเทศเปรูนะคะน้ำเย็นนะคะใต้มหาสมุทรยกตัวขึ้นแทนที่กระแสน้ำอุ่นนะคะบริเวณชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกทางซีกตะวันออกนะคะก็ทำให้เกิดธาตุอาหารและฝูงปลาชุกชุมนะคะซึ่งสภาวะลานีญาเนี่ยเมื่อมันเกิดตรงกันข้ามกับสภาวะเอลนิโญใช่ไหมคะซึ่งก็เลยจะทำให้ลานีญาเนี่ยจะทำให้เกิดความแห้งแล้งนะคะทางตอนเหนือของ ทวีปอเมริกาใต้นะคะ แต่นะคะแต่จะเกิดฝนตกหนักนะคะในเขตเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ เพราะฉะนั้นหลักการจำของพี่คิสซี่นะคะให้จำไว้1อย่างจะจำเอลนีโญก็จำเอลนีโญจะจำลานีญาก็จำลานีญานะคะเพราะทั้งสองสภาวะนี้มันเกิดตรงกันข้ามกันค่ะ ภาพนี้นะคะเป็นแผนที่ทวีปนะคะของโลกของเรานะคะซึ่งมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด7นะคะ7ทวีปด้วยกันนะคะมีอเมริกาเหนือนะคะอเมริกาใต้นะคะยุโรปเอเชียนะคะแอฟริกานะคะออสเตรเลียแล้วก็แอนตาร์กติกานะคะซึ่งประเทศเปรูที่เราพูดกันถึงเรื่องสภาวะเอลนีโญนะคะแล้วก็สภาวะลานีญาเนี่ยมันก็อยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงประเทศอยู่ตรงทวีปนะคะอเมริกาใต้นะคะส่วนออสเตรเลียที่เราพูดกันก็อยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งกระแสลมพี่คิดซี่ตีให้ดูเป็นตารางนี้เนาะกระแสลมตะวันออกนะคะข้างนี้นะคะคือตะวันออกนะคะก็พัดมาอย่างนี้เห็นไหมคะ เราจะได้มองเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นนะคะส่วนสี แดงนะคะสีแดงก็คือกระแสน้ำอุ่นนะคะสีน้ำเงินก็คือกระแสน้ำเย็นนะคะตรงนี้เนี่ยพี่คิสซี่ก็เอาแผนที่2อย่างเนี่ยมาพับกันนะคะเป็นแผนที่ทวีปนะคะกับแผนที่กระแสน้ำเย็นกระแสน้ำอุ่นนะคะเอามาพับกันนะคะเอามาทบกันทำให้สเกลเนี่ยมันคลาดเคลื่อนเล็กน้อยนะคะแต่เราก็จะได้มองเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นผลกระทบนะคะจากปรากฏการณ์เอลนีโญและลานีญาในประเทศไทยนะคะซึ่งถ้าเป็นปรากฏการณ์เอลนีโญเนี่ยนะคะปริมาณฝนของประเทศไทยเนี่ยก็จะต่ำกว่าปกตินะคะทำให้เกิดความแห้งแล้งนะคะแต่ถ้า มีปรากฏการณ์ลานีญานะคะปรากฏในประเทศไทยนะคะก็จะทำให้ฝนนะคะมีปริมาณฝนสูงกว่าปกตินะคะก็จะทำให้เกิดน้ำท่วมหนักนะคะ นะคะซึ่งเมื่อกี้พี่คิสซี่ได้บอกไปแล้วว่าปรากฏการณ์เอลนีโญเนี่ยนะคะมันจะ เกิดช่วงคริสต์มาสใช่ไหมคะแล้วก็กินระยะเวลาประมาณ 2-3 เดือนนะคะแต่ถ้าเป็นปรากฏการณ์ลานีญานะคะอันนี้ลานีญาเนี่ยจะเกิดได้ยาวนานกว่านั้นนะคะบางที่นะคะเกิดถึง9เดือนนะคะถึง2ปีเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งการเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญหรือว่าลานีญาเนี่ยนะคะเขาจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวัฏจักรเอนโซนะคะ เขียนตรงนี้เลยนะวัฏจักรเอนโซนะคะซึ่งวัฏจักรเอนโซเนี่ยจะทวีความรุนแรงมากขึ้นนะคะเมื่อโลกเนี่ยมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นนะคะแล้วก็อาจนำไปสู่ปรากฏการณ์เอลนีโญลานีญานะคะที่สร้างผลกระทบต่อระบบนิเวศนะคะได้อย่างรุนแรงมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นพี่คิสซี่ก็บอกเลยว่าเราจะต้องช่วยดูแลรักษาโลกของเราใบนี้นะคะอย่าทำให้โลกของเราเนี่ยร้อนขึ้นนะคะซึ่งการทำให้โลกของเราร้อนขึ้นเนี่ยมันคืออะไรนะคะเดี๋ยวพี่คิสซี่มีคำตอบค่ะ